แม่ครับ ทำไมเพื่อนๆไม่เล่นกับผมล่ะครับ เสียงเล็กๆของเด็กชายวัยเจ็ดขวบดังขึ้นในความมืด สาลี่ชะงักมือที่กำลังเย็บผ้า เธอหันไปมองลูกชายที่นอนอยู่บนเสื่อข้างๆ ด้วยสายตาเปี่ยมไปด้วยความรักและความเจ็บปวด พลางลูบศีรษะของลูกอย่างอ่อนโยน ก่อนจะตอบเบาๆว่า ลูกรัก เขาอาจจะยังไม่รู้จักเราดีพอ แต่ไม่เป็นไรนะ สักวันเขาจะเข้าใจเราเอง ตอนนี้เรามีกันและกัน ก็เพียงพอแล้วนะจ๊ะ เด็กชายพยักหน้า แต่สาลี่เห็นน้ำตาคลอที่ดวงตาของลูก เธอกลั้นน้ำตาของตัวเองเอาไว้ พยายามเข้มแข็งเพื่อลูก เช้าวันใหม่มาถึง แสงแดดอ่อนๆ ลอดผ่านรอยแตกของฝาบ้านไม้เก่าๆ สาลี่ลุกขึ้นแต่เช้าตรู่ เธอเดินไปที่หิ้งบูชาเล็กๆ และกราบไหว้รูปถ่ายของสามีทั้งสองคนที่จากไปแล้ว ด้วยความทรงจำที่หวนกลับมาอีกครั้ง สามีคนแรกของเธอ ชื่อว่าเชิด เสียชีวิตจากอุบัติเหตุ ตกต้นมะพร้าว เมื่อสามปีก่อน ขณะนั้นสาลี่กำลังตั้งครรภ์ได้เจ็ดเดือน ความโศกเศร้าและความยากลำบาก เริ่มเข้ามาเยือนพร้อมๆกัน แต่สาลี่ก็ฝืนทนเพื่อลูกในท้อง เธอทำงานรับจ้างทั่วไปในหมู่บ้าน เพื่อหาเลี้ยงชีพจนกระทั่งคลอดลูกชาย หนึ่งปีผ่านไป สาลี่ก็ได้พบกับประทวน ชายหนุ่มที่ย้ายมาจากต่างถิ่น ทั้งสองตกหลุมรักกันและแต่งงานกันในเวลาไม่นาน ชีวิตของสาลี่ดูเหมือนจะกลับมาสดใสอีกครั้ง แต่โชคชะตาก็เล่นตลก เมื่อประทวนประสบอุบัติเหตุรถคว่ำขณะเดินทางไปค้าขายต่างเมือง และเสียชีวิตในที่เกิดเหตุ นับแต่นั้นมาคำซุบซิบนินทาก็เริ่มแพร่สะพัดไปทั่วหมู่บ้าน พูดถึงสาลีว่าเป็นหญิงกินผัว บ้างก็ว่าเธอนำโชคร้ายมาสู่คนรัก ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้หรือคบหาสมาคมด้วย แม้แต่งานรับจ้างที่เคยทำก็หายไป ผู้คนพากันหวาดระแวงและหลีกเลี่ยงเธอ สาลี่เช็ดน้ำตาและสูดลมหายใจลึกๆ เธอต้องเข้มแข็งเพื่อลูกชาย เธอเดินไปที่เตาไฟ จุดไฟและเริ่มหุงข้าว ด้วยข้าวสารที่เหลืออยู่เพียงน้อยนิด ขณะที่รอข้าวสุก เธอก็ออกไปที่สวนหลังบ้านเพื่อเก็บผักบุ้งและมะเขือที่ปลูกไว้มาทำอาหาร เสียงฝีเท้าเบาๆ ดังมาจากในบ้าน ตามด้วยเสียงเรียกแผ่วเบา แม่ครับ แม่ สาลีรีบเดินกลับเข้าบ้าน พร้อมกับผักที่เก็บมาได้ เธอยิ้มให้ลูกชายที่เพิ่งตื่นนอน และกำลังขยี้ตางัวเงีย ตื่นแล้วเหรอจ้าลูก มาล้างหน้าล้างตาแปรงฟันก่อนเร็ว เดี๋ยวแม่ทำกับข้าวให้กินนะ สาลีพูด พลางลูบหัวลูกชายอย่างทนุถนอม ขณะที่กำลังเตรียมอาหารเช้าอยู่นั้น เสียงฝีเท้าและเสียงพูดคุยกันของคนกลุ่มหนึ่งก็ดังมาจากหน้าบ้าน สาลีชะโงกหน้าไปมอง เห็นคนกลุ่มหนึ่ง ซึ่งเป็นคนในหมู่บ้านเดินผ่านไปมา พวกเขาเหลือบมองมาทางบ้านของเธอ แล้วกระซิบกระซาบ ก่อนจะเร่งฝีเท้าเดินจากไปอย่างรวดเร็ว สาลี่ถอนหายใจ เธอคุ้นชินกับการถูกมองเช่นนี้มานานแล้ว แต่ก็อดรู้สึกเจ็บปวดไม่ได้ เธอพยายามไม่ให้ลูกชายรับรู้ถึงความทุกข์ของเธอ และพยายามทำทุกอย่างให้ลูกมีความสุข เท่าที่จะทำได้ หลังจากอาหารเช้า สาลี่ก็พาลูกชายไปส่งที่โรงเรียนในหมู่บ้าน เด็กคนอื่นๆก็มักจะหลีกเลี่ยงที่จะเล่นกับลูกของเธอ บางครั้งก็ล้อเลียนว่าเป็นลูกแม่ม่ายกินผัว สาลี่พยายามปลอบใจลูกชาย สอนให้เขามีความอดทนและเข้มแข็ง และมีน้ำใจให้ผู้อื่น เมื่อเธอส่งลูกเข้าเรียนแล้ว เธอก็กลับมาที่บ้านเริ่มต้นทำงาน เธอเดินเข้าไปยังตลาดในหมู่บ้าน เพื่อนำของป่าและผักในสวนครัวที่เธอปลูกไปขาย แม้จะขายได้ไม่มาก แต่ก็พอมีรายได้มาประทังชีวิต บางวันเธอก็ไปรับจ้างซักผ้าหรือทำงานในไร่นาของชาวบ้านที่ยังพอให้โอกาสเธอ ในช่วงบ่าย สาลี่ก็นั่งซ่อมแขนเสื้อ ซึ่งเป็นเสื้อผ้าเก่าๆของลูกชาย อยู่ที่หน้าบ้าน เสียงวิ่งเล่นและหัวเราะของเด็กๆดังมาแต่ไกล เธอเงยหน้าไปมองตามเสียง เห็นกลุ่มเด็กๆกำลังวิ่งไล่จับกันอย่างสนุกสนาน แต่ลูกชายของเธอกลับยืนมองอยู่ห่างๆอย่างเหงาๆ สาลี่รู้สึกปวดใจ แต่ก็ทำได้เพียงส่งยิ้มให้กำลังใจลูกเท่านั้น เย็นย่ำเข้ามาถึง เธอก็เตรียมอาหารมื้อเย็นอย่างเรียบง่าย ด้วยผักในสวนและปลาเค็มที่เหลืออยู่ เธอนั่งกินข้าวกับลูกชาย ฟังเรื่องราวในโรงเรียนของลูกอย่างตั้งใจ พยายามให้กำลังใจและคำแนะนำดีๆ แม้ในใจจะเจ็บปวด กับสิ่งที่ลูกต้องเผชิญ คืนนั้นหลังจากที่ลูกชายหลับไปแล้ว เธอก็ยังคงนั่งมองดวงดาว ผ่านช่องหน้าต่างเล็กๆ เธอภาวนาขอให้ชีวิตดีขึ้น ขอให้ลูกของเธอมีความสุข และเติบโตอย่างเข้มแข็ง แม้จะเหนื่อยยากเพียงใด เธอก็พร้อมจะสู้ต่อไป เพื่อลูกชายคนเดียวของเธอ วันหนึ่ง ขณะที่นางกำลังซักผ้าอยู่หลังบ้าน เสียงเล็กๆของลูกชายก็ดังขึ้น แม่ครับ วันนี้ผมอยากไปเล่นที่แม่น้ำได้ไหมครับ สาลี่ชะงักมือหันมามองลูกด้วยความเป็นห่วง ลูกรัก แม่น้ำอันตรายนะ แม่กลัวว่า แต่ผมอยากเล่นน้ำเหมือนเพื่อนๆนะครับแม่ เด็กชายอ้อนวอน ดวงตากลมโตเต็มไปด้วยความหวัง สาลี่ถอนหายใจเบาๆ เธอไม่อยากให้ลูกรู้สึกแตกต่างจากเด็กคนอื่นๆมากไปกว่านี้ ได้จ้ะ แต่ต้องอยู่กับแม่ตลอดเวลานะ ใบหน้าของเด็กชายสว่างขึ้นด้วยรอยยิ้ม สาลี่รู้สึกอบอุ่นใจที่ได้เห็นลูกมีความสุข เช้าวันต่อมา เธอก็พาลูกชายไปที่แม่น้ำ เธอเลือกจุดที่น้ำไม่ลึกมาก และกระแสน้ำไม่เชี่ยว ขณะที่ลูกชายเล่นน้ำอย่างสนุกสนาน สาลี่ก็ถือโอกาสซักผ้าไปด้วย เสียงหัวเราะของลูกทำให้เธอมีความสุขขึ้นมาบ้าง แต่ทันใดนั้น เสียงตะโกนของผู้ชายคนหนึ่งก็ดังขึ้น ช่วยด้วย ช่วยลูกผมด้วย ลูกผมจมน้ำ สาลี่หันไปมองตามเสียง เห็นชายคนหนึ่งกำลังวิ่งไปวิ่งมาอย่างกระตือรือร้น อยู่ที่ริมแม่น้ำ ห่างออกไปไม่ไกลนัก เด็กชายคนหนึ่งกำลังดำผุดดำว่ายอยู่กลางแม่น้ำ ตรงจุดที่น้ำลึกและกระแสน้ำเชี่ยวกรากมาก สาลี่ตะโกนบอกลูกชายให้ขึ้นจากน้ำ แล้วรีบวิ่งไปยังจุดเกิดเหตุ เธอกระโดดลงไปทันที ว่ายน้ำไปช่วยเด็กชายที่กำลังจะจมน้ำ กระแสน้ำที่เชี่ยวกรากพัดพาร่างของสาลี่ไปมา แต่เธอก็พยายามว่ายฝ่าคลื่นน้ำอย่างสุดกำลัง ในที่สุด เธอก็เอื้อมถึงตัวเด็กชาย คว้าร่างของเขาเอาไว้ได้ ไม่เป็นไรนะลูก ป้ามาช่วยแล้ว สาลี่พูดปลอบโยนเด็กชายที่กำลังตกใจสุดขีด เธอว่ายน้ำกลับเข้าฝั่ง แต่กระแสน้ำก็แรงเกินไป เธอรู้สึกเหนื่อยล้า แต่ก็ไม่ยอมปล่อยมือจากเด็กชายคนนั้น พยายามตะโกนขอความช่วยเหลือ ชาวบ้านที่อยู่แถวนั้นได้ยินเสียงตะโกน พวกเขาจึงรีบวิ่งมาดู บางคนรีบไปหาเชือกและอุปกรณ์มาช่วยเหลือ ในที่สุด พวกเขาก็สามารถโยนเชือกลงไปในน้ำ ให้สาลี่คว้าเชือกไว้ ขณะที่อีกมือ เธอก็ยังกอดเด็กชายเอาไว้แน่น ด้วยความช่วยเหลือจากชาวบ้าน สาลี่และเด็กชายก็ถูกดึงตัวขึ้นฝั่งอย่างปลอดภัย ทั้งสองหอบหายใจอย่างหนัก สาลี่รู้สึกหมดแรง แต่ก็โล่งใจที่สามารถช่วยชีวิตเด็กชายคนนั้นไว้ได้ พ่อของเด็กชายรีบวิ่งเข้ามากอดลูกด้วยความดีใจ พร้อมกับน้ำตาไหลพราก ขอบคุณมากนะครับ ที่ช่วยชีวิตลูกผมเอาไว้ ไม่เป็นไรค่ะ ฉันดีใจที่ช่วยเขาไว้ได้ทัน ทันใดนั้นเสียงฮือฮาก็ดังขึ้นในกลุ่มชาวบ้าน นั่น ท่านเจ้าเมืองนี่นะ ซาลี่หันไปมอง เห็นชายวัยกลางคนท่าทางสง่าผ่าเผย กำลังเดินตรงเข้ามา เขาคือท่านเจ้าเมืองที่ทุกคนเคารพนับถือ ท่านเจ้าเมืองเดินตรงเข้ามาที่สาลี่และเด็กชายคนนั้น พร้อมกับเอ่ยขึ้นว่า ข้าได้ยินเสียงโกลาหล เกิดอะไรขึ้น ชาวบ้านรีบเล่าเหตุการณ์ทั้งหมด ให้ท่านเจ้าเมืองได้ฟัง เมื่อได้ฟัง ท่านก็ตกตะลึง ก่อนจะหันมามองสาลี่ด้วยสายตาที่ชื่นชม เจ้าช่างกล้าหาญนัก ข้าขอขอบคุณที่ช่วยชีวิตลูกชายของข้าเอาไว้ ท่านเจ้าเมืองกล่าว สาลี่ได้ฟังก็รู้สึกตกใจ เธอไม่รู้มาก่อนว่าเด็กชายที่เธอช่วยไว้คือลูกชายของท่านเจ้าเมือง ข้าน้อยยินดีช่วยเหลือเจ้าค่ะ ข้าอยากรู้จักเจ้ามากขึ้น เจ้าชื่ออะไรล่ะ และทำไมข้าไม่เคยเห็นเจ้ามาก่อน เอ่อ ข้าน้อยชื่อสาลี่เจ้าค่ะ ข้าเป็นแม่ม่ายอาศัยอยู่กับลูกชายเพียงสองคนเจ้าค่ะ เสียงซุบซิบดังขึ้นในกลุ่มชาวบ้านอีกครั้ง บางคนมองสาลี่ด้วยสายตาหวาดระแวง แต่ท่านเจ้าเมืองไม่สนใจเสียงซุบซิบนั้น สาลี่ เจ้าแสดงให้เห็นถึงความกล้าหาญและเสียสละ ข้าขอเชิญเจ้าไปที่จวนของข้า ข้าอยากตอบแทนน้ำใจของเจ้ายิ่งนัก เออ ข้าน้อย ไม่กล้ารบกวนหรอกเจ้าค่ะ ข้าขอร้อง อีกอย่าง ข้าอยากรู้เรื่องราวของเจ้ามากขึ้นด้วย สาลี่จึงตกลงรับคำเชิญ เธอหันไปมองลูกชายที่ยืนอยู่ไม่ไกล เด็กน้อยมองแม่ด้วยความภาคภูมิใจ ข่าวการช่วยชีวิตของลูกชายท่านเจ้าเมืองแพร่สะพัดไปทั่วหมู่บ้านอย่างรวดเร็ว ผู้คนเริ่มมองสาลี่ด้วยสายตาที่เปลี่ยนไป บางคนเริ่มรู้สึกละอายใจที่เคยรังเกียจเธอ วันรุ่งขึ้น สาลี่ก็แต่งตัวอย่างดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ และพาลูกชายไปที่จวนของท่านเจ้าเมือง เธอรู้สึกตื่นเต้นและกังวลใจ ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อไป เมื่อไปถึงจวน ท่านเจ้าเมืองก็ต้อนรับสาลี่และลูกชายอย่างอบอุ่น เขาเชิญให้นั่ง และสั่งให้คนรับใช้นำอาหารและเครื่องดื่มมาเสิร์ฟ สาลี่ ข้าอยากฟังเรื่องราวของเจ้า ทำไมชาวบ้านถึงดูหวาดกลัวเจ้านัก สาลี่สูดลมหายใจเข้าลึกๆ ก่อนจะเล่าเรื่องราวทั้งหมดของเธอให้ท่านเจ้าเมืองได้ฟัง ตั้งแต่การสูญเสียสามีคนแรก และการแต่งงานครั้งใหม่ และการสูญเสียสามีคนที่สองอย่างกระทันหัน เธอเล่าถึงคำซุบซิบนินทา และการถูกรังเกียจจากชาวบ้าน ท่านเจ้าเมืองได้ฟัง สีหน้าของเขาก็แสดงความเห็นอกเห็นใจ เจ้าต้องอดทนมามากเหลือเกินนะ แต่เจ้าก็ยังมีน้ำใจช่วยเหลือผู้อื่น ข้าน้อย เพียงแต่ทำในสิ่งที่ใครก็ทำได้เจ้าค่ะ สาลี่ตอบอย่างถ่อมตัว ท่านเจ้าเมืองส่ายหน้า ก่อนจะตอบว่า ไม่ใช่ทุกคนที่กล้าจะเสี่ยงชีวิตตัวเองเพื่อช่วยเหลือผู้อื่น โดยเฉพาะเมื่อเจ้าต้องเลี้ยงดูลูกตามลำพัง ท่านเจ้าเมืองครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนจะกล่าวต่อไปว่า ข้าจะสั่งให้มีการสืบสวนเรื่องการตายของสามีทั้งสองของเจ้า ข้าอยากรู้ความจริง และอยากให้ชาวบ้านเข้าใจเจ้ามากขึ้น ขอบพระคุณเจ้าค่ะ อีกอย่าง ข้าอยากให้เจ้ามาทำงานที่จวน เจ้ามีน้ำใจและความกล้าหาญ ข้าต้องการคนแบบเจ้า สาลี่ตกใจกับข้อเสนอนี้ แต่ แต่ข้าน้อยเป็นเพียงชาวบ้านธรรมดานะเจ้าคะ เจ้าไม่ธรรมดาเลยสาลี่ ข้าเชื่อว่าเจ้าเป็นประโยชน์ต่อบ้านต่อเมืองได้อีกมาก สาลี่รู้สึกซาบซึ้งใจกับคำพูดของท่านเจ้าเมือง เธอมองไปที่ลูกชายซึ่งนั่งฟังการสนทนาอย่างเงียบๆ ก่อนจะตอบว่า ข้าน้อยรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งเจ้าค่ะ ข้าน้อยจะทำงานอย่างเต็มความสามารถเจ้าค่ะ ท่านเจ้าเมืองพยักหน้าด้วยความพอใจ สาลี่รู้สึกตื้นตันใจจนพูดไม่ออก เธอก้มลงคำนับท่านเจ้าเมืองด้วยความซาบซึ้ง หลังจากวันนั้นชีวิตของเธอและลูกชายก็เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง พวกเขาได้ย้ายเข้ามาอยู่ในบ้านพักของคนรับใช้ในจวนของท่านเจ้าเมือง สาลี่ทำงานอย่างขยันขันแข็ง เธอดูแลบ้านหลังใหญ่ ช่วยจัดการเอกสาร และยังได้ใช้ความรู้เรื่องสมุนไพรที่เคยเรียนรู้มา ช่วยดูแลสุขภาพของผู้คนในจวน ในขณะเดียวกัน การสืบสวนเรื่องการตายของสามีทั้งสองของเธอ ก็ดำเนินไปอย่างจริงจัง เจ้าหน้าที่ของเจ้าเมืองตรวจสอบหลักฐาน ตรวจสอบพยานอย่างละเอียด สองสัปดาห์ผ่านไป ผลการสืบสวนก็ออกมา ท่านเจ้าเมืองเรียกสาลี่เข้าไปพบเพื่อแจ้งผล สาลี่ การสืบสวนเสร็จสิ้นแล้ว และผลปรากฏว่า การตายของสามีทั้งสองของเจ้าเป็นอุบัติเหตุจริงๆ ไม่มีเรื่องอาถรรพ์หรือการวางแผนฆาตกรรมแต่อย่างใด สาลี่ได้ฟัง ก็รู้สึกเหมือนภาระหนักอึ้งถูกยกออกจากบ่า น้ำตาแห่งความโล่งใจก็ไหลออกมา เธอขอบคุณที่ท่านเจ้าเมืองได้ช่วยเหลือ ท่านเจ้าเมืองก็ยิ้มอย่างอ่อนโยน เจ้าไม่ต้องขอบคุณหรอก นี่เป็นหน้าที่ของข้าที่จะดูแลความยุติธรรมให้กับราษฎร ข้าจะประกาศผลการสืบสวนนี้ให้ชาวบ้านได้ทราบโดยทั่วกัน เพื่อล้างมลทินให้กับเจ้า วันต่อมา ท่านเจ้าเมืองจัดให้มีการประชุมชาวบ้าน และประกาศผลการสืบสวนอย่างเป็นทางการ เขายังเล่าถึงความกล้าหาญของสาลีที่ช่วยชีวิตลูกชายของเขา และยกย่องคุณงามความดีของเธอ ชาวบ้านที่เคยรังเกียจสาลีต่างรู้สึกละอายใจ หลายคนเข้ามาขอโทษ และขอให้เธอให้อภัย สาลี่ยิ้มให้พวกเขาอย่างจริงใจ ก่อนจะตอบว่าไม่เป็นไร เธอลืมเรื่องในอดีตไปหมดแล้ว และเธออยากจะเริ่มต้นกันใหม่ เรื่องราวของสาลี่กลายเป็นที่กล่าวขานไปทั่วเมือง ผู้คนต่างชื่นชมในความอดทนและมีน้ำใจของเธอ หลายคนเริ่มมองเธอด้วยสายตาที่เปลี่ยนไป ไม่ใช่แม่ม่ายกินผัวอีกต่อไป แต่เป็นวีรสตรีผู้กล้าหาญ ลูกชายของสาลีก็มีความสุขมากขึ้น เขาได้เรียนหนังสือและมีเพื่อนใหม่ในโรงเรียนที่จวน ไม่มีใครล้อหรือรังแกเขาอีก สาลี่รู้สึกว่าชีวิตของเธอได้เริ่มต้นใหม่อีกครั้ง แม้จะยังคงคิดถึงสามีทั้งสองที่จากไป แต่เธอก็มีกำลังใจที่จะก้าวเดินต่อไป เพื่อตัวเองและลูกชายของเธอ